วันนี้จะพามาแนะนำสว่านที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ อยู่ ติดประจำกายผมเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว OCHD 802 จากค่ายโอซุกะนะครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนหัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นหัว 3003 นะครับ เป็นหัวเทพของแบรนด์นี้เลยนะครับ สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดเลยนะครับสำหรับสว่านตัวนี้นะครับ ก็คือรอบบิดนะครับ แล้วก็รอบของเขานะครับจะมาอยู่ที่ 1,500 รอบต่อ 1 นาทีนะครับ ส่วนแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 65 นิวตันนะครับ ซึ่งจะตรงกับสายงานของผมมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเจาะ hole saw เจาะเหล็กหนา เจาะรีเวทหรือว่าตาบเกลียวนะครับ แรงเขาถึงจริง ๆ ครับผม ส่วนโหมดของเขานะครับเขาก็จะให้มาทั้งหมด 3 โหมดนะครับ โหมดแรกจะเป็นการขันน็อตนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับจะเป็นโหมดที่สามารถช่วยเหลือผมได้เยอะเลยนะครับในการขันน็อตนะครับ ถ้าเราปรับตึงเกินไปนะครับ มันก็จะเกิดความเสียหายจากชิ้นงานของเรานะครับ โหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดการเจาะนะครับ โหมดตัวนี้ขุมพลังของเขาอยู่ที่เบอร์1เลยนะครับ เบอร์1นี้จะเป็นรอบที่แรงมากนะครับ ส่วนโหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมดกระแทกนะครับหลาย ๆ คลิปที่ผมเคยลงก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเอาสว่านตัวนี้นะครับมาเจาะผนังปูนอยู่บ่อยครั้งนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน DIY นะครับที่มองหาสว่านมาใช้สักตัวหนึ่งนะครับสำหรับการประกอบโต๊ะตู้เตียงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำเป็นสว่านตัวนี้เลยนะครับอเนกประสงค์จริงๆนะครับเป็นมากกว่าสว่านแน่นอนครับผมสำหรับการใช้งานของแต่ละโหมดนะครับเอาไว้เป็นคลิปหน้าละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังเลยนะครับผม